ผมไม่สนใจฟัง เพราะว่า พูดหลายอย่างก็กลับไปกลับมา อย่างการ เรื่องปิดด่านเรื่องอะไรเงี้ยก็เป็นคนโพสต์ เฟซบุ๊ก มาเอง แล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าส่งไปคนอื่นบอกว่า เอ่อถ้าถ้า ถ้ามีความจริงใจหรือมีความเอ่อซื่อตรงกับสิ่งที่ตัวเองได้กระทำก็ควรจะพูดให้ชัดเจน แต่ว่านี่ก็เห็นท่านก็ ก็ก็ว่าอะไรของท่านไปนะครับ ผมก็ฟังไม่ออกด้วย ไม่ได้ ไม่รู้จะไปฟังภาษากัมพูชาทำไม เพราะฟังแล้วก็ฟังไม่ออก
แต่ถ้ามันมีการเปิดคลิปเสียงแล้วเปิดคลิปเสียงลับที่อ้างว่ามีการพูดถึงอะไรกับคุณทักษิณแล้วมันจะกระทบกับเสถียรภาพรัฐบาล
ผมผมผมไม่สนใจเลย เพราะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับรัฐบาลนะครับ แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่า เขากำลังทำอะไรนะครับ ขณะนี้สิ่งที่ชัดเจนคือเขาเล่นสงครามข่าวสาร นะครับ แล้วก็สงครามจิตวิทยานะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆที่เขาทำอยู่เนี่ยเพื่อจะบั่นทอน นะครับ ศักยภาพแล้วก็บั่นทอนความน่าเชื่อถือของรัฐบาลไทย สิ่งที่จะได้ประโยชน์สูงสุดก็คือถ้ารัฐบาลไทยสั่นคลอน สิ่งที่เขาต้องการและหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อที่ดินหรือเรื่องชายแดนอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะถือว่าเขาจะสามารถดำเนินการได้ในระหว่างที่รัฐบาลไทยยังมีปัญหาอยู่ เพราะนั้น ผมเชื่อว่าอยากให้พวกเราอยากขอขอความ วิงวอนว่า เรายืนอยู่กับหลักของเรา แล้วก็ดำเนินการต่างๆ ถ้าอยากจะเปิดอะไรมาก็เปิดนะครับ เปิดอะไรมาถ้ามันมีปัญหาก็ว่ากันไปตามกฎหมาย แต่ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรเลย เป็นการสงครามข่าวสารที่จะ สร้างให้เกิดความหวาดระแวง แล้วก็ให้ประชาชนคนไทยหวาดระแวงขึ้น แล้วก็อยากให้ มีการ วุ่นวายเกิดขึ้นในประเทศ ซึ่งผมไม่เชื่อว่า อะไรต่างๆมันจะมีมา วันนี้ก็เพียงแต่เปิดประเด็นทุกวันให้เรารู้สึกว่าต้องไปตามเขา
ใน
แล้วก็เขากลายเป็น จุดเด่นของการดำเนินการนะครับ เขาก็เคลื่อนไหวจะขอให้ต่างประเทศต่างๆช่วยนะครับ ก็มีหลายประเทศก็มาบอกเรา ก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไร
ในทางการเมืองแล้ว มองว่าจะต้องมีการดำเนินคดีหรือว่าดำเนินอะไรนับจากนี้ต่อไปไหมคะ
ดำเนินคดีใครครับ
ดำเนินดำเนินขั้นตอนทางกฎหมาย ถ้ามีการพาดพิง เพราะว่าท่านรองเคยบอกว่ามันเป็นการเมืองระหว่างประเทศ ถ้ามีการพาดพิงกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็กระทรวงต่างประเทศและส่วนที่เกี่ยวข้องเขาเฝ้าดูอยู่แล้ว ถ้าทำอะไรที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ หรือทำอะไรที่ มีผลต่อ กระทบต่อประเทศไทยแล้วผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินการ
ถ้าในทางการเมืองล่ะคะ ถ้ากระทบกับส่วนบุคคล อย่างเช่นกระทบกับท่านนายก หรือว่ากระทบกับ
คือ
พาดพิงถึงคุณทักษิณอะไรอย่างเงี้ย
คือ อย่าไปท่าเลยครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ไม่งั้นเราก็จะถูกเขาปั่นทุกวันแล้วมานั่งตอบคำถามทุกวัน ผมไม่อยากตอบเรื่องนี้แล้วครับ
ท่านท่านรองครับ
เชิญต่อเรื่องอื่นครับ
การการที่คุณชัยเกษมมาเปิดตัวช่วงนี้ฮะมันมีนัยยะอะไรทางการเมืองหรือเปล่าครับ
เปิดตัวยังไงครับ
มาตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟ
โอ้ท่านก็ ท่านก็ตีกอล์ฟทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะฮะก็เหมือนกับพวกเราหลายคนที่เวลา มีโอกาสออกกำลังกายก็คือเสาร์อาทิตย์หรืออะไรเงี้ยแล้วคนที่เขาเล่นกอล์ฟเป็นเขาก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วเป็นประจำ
เมื่อกี้รายการหมาแก่ให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนี่มันมันถือว่าเป็นการไพ่ที่เพื่อไทยจะเดินต่อ ให้ครบวาระอะไรอย่างนี้ป่ะ
ไม่ไม่ได้คิดที่จะเดินอะไรต่อคิดว่าเดินให้นายกต่อเป็นรัฐบาลแล้วก็ตั้งตั้งคณม.ให้เสร็จโดยเร็วเพื่อจะดำเนินการไม่มีอย่างอื่นนะอย่าจับแพะชนแกะ ครับมีอย่างอื่น
ท่านรองครับที่นะท่านนายกจะคุยกับประธานาธิบดีฝรั่งเศสเย็นนี้ครับจะมีการคุยเรื่องกัมพูชาด้วยไหมครับ
ต้องถามท่านนายก
แต่แต่แต่มันมีประเด็นที่เหมือนกัมพูชาเขาขอให้ฝรั่งเศสช่วยเรื่องนี้อยู่อะครับ
ไม่ได้ยินเรื่องนี้
ครับ
ไม่ได้เห็นท่าทีเหล่านี้
ท่านรองครับถามถึงสถานการณ์เหตุระเบิดที่ภูเก็ตพังงากระบี่หนะครับว่าณตอนนี้คือเราได้รับรายงานเพิ่มเติมว่ายังไงบ้างครับท่าน
ก็กำลังอยู่ในกระบวนการสอบสวนแล้วก็ขยายผลอยู่
มีการเชื่อมโยงกับพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ยังไม่อาจจะสรุปได้
มีนัยสำคัญทางการเมืองไหมคะ
ตรงนี้มันกระทบกับเรื่องท่องเที่ยวไหมคะตอนเนี้ย
มีนัยสำคัญทางการเมืองไหมก็ไม่มีมันก็เป็นเหตุเกิดซึ่งเราก็ต้องมีหน้าที่หน่วยที่รับผิดชอบก็ต้องดูแลอยู่แล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องการท่องเที่ยวเพราะยังไม่ได้สรุปว่ามันเป็นอะไร
ตรงนี้มีการ
คือที่เราที่เราไปไปขยายความเขาแล้วก็พยายามทำน่ะมันเป็นเป็นการทำลายประเทศเราเองเพราะนั้นผมก็ต้องช่วยกันประคับประคองดูวันนี้ทุกคนเห็นว่าจะพยายาม สร้างเงื่อนไขให้ในประเทศเราอ่อนแอเพื่อผลทางการเมืองของทุกๆฝ่ายก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วย
แต่ทำไมเขามาในพื้นที่ท่องเที่ยวของเราอย่างภูเก็ตซึ่งมันก็กระทบ
ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงนะครับอย่าเพิ่งไปสรุป
ตรงนี้จะใช้เวลานานไหมคะในการวิเคราะห์ข้อมูล
ก็อยู่ที่กระบวนการตำรวจเขาทำงานอยู่